น่ารักจัง น้องธิดาลาวขอบคุณค่ะ
เห็นน่ารักจังนะสตังค์ไม่ส่ง
เออน่ารักจังสตังค์ไม่ส่ง
อ่านออกอยู่บ่ อ่านออกอยู่บ่
บ่เล่นเด้อบ่เล่นเด้อ
บอค่ะ
มูเจ้าจะเป็นจริงเป็นจังเด้อกันเป็นจริงเป็นจังก็ดีดูดิ
กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายสดนะคะ
อ่ะคุยหน่อยที่พี่ได้มันพาน้องคุยหน่อยเพราะว่า
ก็บอกอย่างนี้ พาน้องเอ้ยพาน้อง
พาหนูเอาพะนะคะโอ้ยแม่ก็บอกว่าเก่งเนาะแม่ก็
พา กำลังสิว่ากำลังสิว่าพาน้องบอกเด้กำลังสิว่าจังสีเด้
เออน้องน้องก็ได้ว่าเป็นอย่าง ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องธิดาลาวเนาะสุขุสุขคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวค่ะ
ค่ะ
วันนี้วิไลวรรณแสงเพชรค่ะมามาหอยมาแขน <laughs> นะคะสละ
มาหอยมาแขนมาแขน
มาหอยมาแขนนะคะอาจารย์พูดศิวิไลกับน้องธิดาลาวเนี่ยเราวันนี้มากินข้าวแรกน้ำกันวันนี้มาขอกินข้าวน้ำเพลิน
ค่ะ
<laughs> เอาเพลงอย่างเข้ามานี่
วอนพี่มีรักเดียว
เอาวอนพี่มีรักเดียวนะคะ
วันยังวันได้อยู่
หาว่าท่านใดอยู่บ่
แม่เจี๊ยบร้องได้ไหมคะ
ร้องได้แต่ว่าร้องได้ไหนล่ะสอนแม่เด้อ
ว้าย
มันมาเด็กอะวอนพี่มีรักเดียว
โอ้
นี่สิบ่
เมนค่ะเดี๋ยวเราสิลองคู่กันกับแม่เจี๊ยบนะคะ
มา
ฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะ วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลัน หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยผ่านยิ่งงามตามตือ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายที่ซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อแค่ใครเขาฟัง วอนพี่ให้รักฉันทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเพียงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำบันขอเสียใจท่านแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจะแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อฉันขอสื่อไว้ไปสอนก่อนควงกลัวอายจะรักลวงกลัวดวงมีสมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ แล้วเมื่อไรขึ้นไหลคำเชแล้วเมื่อไรขึ้นไหลคำมาแล้วฟังไหลข้างไหลเราหากเขาเท้าหูเท้าฟ้านางหนาแม่นางหินถึงนางกินแล้วก็กินไม่ลงนางสมองละเมิดคนใกล้ตายขอ วอนพี่ชา หากเดียวนะ เออเออเออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พูดน้อยๆเสียงหลายค่ะ เฮ้
ไปกันต่อก็ขอเหลือว่าเต้นกันแล้วกันค่ะ เสียแรงที่น้องนี่รอ
เพราะสิ้นวันทองเงียบ
หายไปเลยผู้สาวไปซื้อที่นอนและพาน้องหมอนหมอนข้างวางเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยให้หน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบกระเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนางเอามือค้ำค้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บบุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวบนน้ำตัวในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ ขอให้สาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะสุสีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนตรงเก่งหลายต้องโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาของมามันเหลือแห่งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้ ขอ ก็ยังหาเออ
อ่ะโชว์แอลเนี่ย
โซ่ยังไงล่ะ ทายายรุ่น ทายายรุ่น
ลำกระดอกกับฟ้อนงามๆตัวเนาะ
เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแหวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ ขอให้สาวแดงเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะสุขีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
มาขอแล้ว
คือเป็นแนวใหม่ อยากสักใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายพันว่าสงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่ สามมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังหา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะน้องธิดาลาวของเฮากะ อาการว่าปกติปานไหนดอกเป็นไข้แต่ว่าใจสู้สู้
จากกัน พรรษาที่เทมันตราน้องก็ยังเฝ้า รอ คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปีใส่ว่าน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปก่อนทอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวว่านางเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คงว่าคิดพอ บ่เงินบ่งอสิไปพบคนใจ เจอดาวฟ้าตัวไอายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดดินคงสิไม่มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาลำแต่งานทำอยู่ผู้คงลืมน้องผู้อยู่คอยจังมันเบาสู่ปล่อยหัวอกพังดังปอง ดังปองหัวอกพังดังปอง ตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินละหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโตก่อกายอยู่คุมคงสุขและล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องแต่ข่าวมีแฟนหลายคนนะแต่ล้นลอยใช้คือกินสาวกาฬสินธุ์เบิดหวังแล้วเออเออเออ เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณสำหรับ
ค่ะ
หัวใจสำหรับอ่าดอกไม้ที่มอบให้มาเนาะ
ตอนนี้พ่อใหญ่บ้านคนกลัวกลับแล้วค่ะวันนี้เหลือแต่ไผค่ะ เหลือแต่ไผค่ะวันนี้ตั้งชื่อให้มันนะ
โอ้เหลือหลายคนเต็มอยู่คนนะ
เหลือ วันนี้
เดี๋ยวเป็นแสนแสนลูกเอ้ย
เหลือแต่ยายเพชรค่ะเหลือเดียวเหลือพ่อพ่อแม่ทั้งหลายสุดค่ะ
เออ
ยังบาทเนี่ย
จะฟังจะเอาเพลงยังวันนี้
บ่แม่น
ฮะ
เพิ่นถามว่ามีผู้ส่งดาวมาไปว่าซั่น
มีผู้ส่งดาวมาไปค่ะ
ถามนำแน่
อ้าวซึ่งเราไปกินข้าวหลามกันเด้อว่า
แค่สิสุกแล้ว
กระถินไปกันต่อกับกระถินคืนทินกันแล้วกันค่ะ โอ้ยท่านเด็กแกอยู่
ขอบคุณดาว
ฮะ
เดี๋ยวสิให้ยายรุ่นโชว์ดนตรีด้วยค่ะเอายายรุ่นโชว์ดนตรีนะจักบาท
โอเค
อุสิเต็นทา
จัดไป ถึงจะละลึงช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 ึงโอ้ย เต้นท่าบ่งามเลย
<laughs> ไปห้องเอสใจกันเด้อค่ะ
เอาไม่เอาไม่หล่อเศร้าอีหลีไข่
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำจังพักเก็บหุ่นมอสาม
ใจตังค์ให้ยาย
อย่างนำเสียงใจที่
ใครไรตังค์
มี บอกกับ
ท่านได้กดเด้อ
ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ไม่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ท่านดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวง รับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งขึ้นล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝันมา จบอยู่หลังงาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันมาอุรถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ หอบยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเที่ยมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเสียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หัน ขอบคุณค่ะ
สดสวด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อกับ
กับหยัง
ห้อยใจ
บังไฟแสน
Yes เดียว
โอ้สิแม่นเพิ่นเนาะ Yes sir.
ว้าย ฝ่าหาเบิ่งกันนะ